หนวดใหญ่แห้ง ไข่หมึก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับวละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ตำหมึกกระดองกับพี่น้องค่ะมื้อนี้จัดมาตัวใหญ่ๆให้พี่น้องคนเทือเนาะ
อืม
สุดท้ายเขากินแต่ตัวน้อยๆแหมแล้วตุ๊กก็มีน้ำจิ้มตำมือน้ำจิ้มซีฟู้ดกับพี่น้องค่ะ นี่ มื้อนี้ได้หมึกกระดองตัวใหญ่แล้วอยากบอกว่ามีไข่ข้างในนำกับพี่น้องนี่ มีไข่นำ ข่อยเอากินไข่ก่อน
ตัวนี้มีไหม
มีทุกโต
มาครับ นี่ครับ
แซ่บพี่น้อง ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย
อืม
กรรไกร ตัดค่ะพี่น้องค่ะ
ปกติได้กินแต่ตัวน้อยๆวันนี้ได้กินตัวใหญ่ อืม
กรรไกรสิเธอ
อ่ะ โอ้ยหนวด
หนวดงามบ่
งาม สัตว์
แบบว่าเอาตัวใหญ่ๆมาเต็มปากเต็มคำคุณเธอนะคะพี่น้องคะสุดเธอกินแต่ตัวน้อยๆเนาะ คืออยากกินตัวใหญ่ นี่ละจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่าจิ้มแห้งหลายฐานมันเดิง
อืม
พ่อใหญ่เอ้ย เน่ๆๆว่าแต่เขา <laughs> มาค่ะพี่น้องคะแซ่บๆนำกันค่ะ
อืม
อันนี้คือว่าอย่างไร เขาปากจะท้องอีกหรือไหม เป็นครบแต่ปากจะของพี่น้อง น้ำส้มตำแซ่บๆพี่น้องเดิงอีกเหรอ
ดันไปข้างในหน่อยไหม ดันหรือว่าดึงอันนี้ออกมา
ดึงมาจ้ะ
อืม เออ
ก็เจ้าแผนกจัดบดี พี่ไงล่ะ พี่ไงล่ะว่าอีกแล้วขออีกแล้ว
โดนตลอด
<laughs>
มาครับมาดูเส้นขนมจีนด้วยกันเลยครับ อืม
แซ่บ
นี่ครับหนวดหมึกเต็มปากเต็มคำเลยครับเนี่ย
หาไปตัดเพิ่งนะพี่น้องมันมุมปากดึก หนวดใหญ่แห้ง ไข่หมึก กินกับผักชี น้ำส้มตำมันนี่ก็จัดจ้านคัก แซ่บ
นุ่มนะ เนื้อหมึกนุ่มมาก
เนื้อหนานุ่มเนาะ นี่เอาเด้อเจ้า เอาบ่
เอาดู
อันไหนมันใหญ่ก็เอากรรไกรตัดเอา
จิ้ม
ตำใส่ผักกาดจองแซ่บๆพี่น้อง กินกับน้ำส้มตำก็แซ่บกับซีฟู้ดก็แซ่บเนาะปลาหมึกเนาะปลาหมึกมันก็คู่กับซีฟู้ดนั่นแหละวะพี่น้อง อร่อย แซ่บจัดจ้าน ไม่ใช่ละเพิ่นยกเส้นทั้งหนึ่งเพิ่นยกทั้งดากพี่น้อง
ผมอย่าให้หัวเราะเด้
เออสมัครนะ
จิ้มน้ำส้มตำ นัวๆครับเนี่ย
ยังว่ากินกับส้มตำก็แซ่บกับซีฟู้ดก็แซ่บยังว่า หมึกนี่เฮ็ดแบบว่าบ่เค็มบ่คาวเด้พี่น้องเอ้ย แซ่บ ยอด ปลาหมึกตัวใหญ่ๆค่ะทุกคน นี่ หนวดหมึก
ตัดให้หน่อยตัวนี้ก่อน
ตัดตัวนี้ก่อนเหรอ
อ่า
ตัดพอดีคำ กินหนวดหมึก ต้องตัดเอาเลยพี่น้องบ่มุมปากนี่ นี่อะ เอาหนวดหมึกอีกก่อนค่ะพี่น้องคะส่วนที่แซ่บ ส่วนที่แซ่บส่วนที่แซ่บที่ตุ๊กคิดว่าแซ่บนะพี่น้อง นี่ค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำมือค่ะทุกคน
นี่ตำเอง
จับไข่หมึก เมืองเส้นขนมจีนโอ้พี่น้อง สูตรเดี๋ยวก็สมัครเองดอก ผักกันจอง เบิ่ง สีสันจัดจ้านครับพี่น้อง แซ่บ ซดน้ำก่อนค่ะพี่น้องคะ ไข่หมึกหนึบหนึบนับนับ
สามตัวนี่สองคนนี่พอเลย
อิ่มนี่เนาะ
อืม
ต้มยำแห้งค่ะพี่น้องครับ บังมาแบบสวยๆเลยค่ะทุกคน ตัดกินไปนำกันพร้อมๆกันค่ะพี่น้องแซ่บ ได้เห็นเป็นโตๆนะน่ากิน เผ็ดดิ <laughs> พี่น้องเอ้ยจัดจ้าน ม้วนใส่เส้นข้าวปุ้น ซีฟู้ดนี่ก็เผ็ดส้มตำก็เผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เลิศมาก ซีฟู้ดก็อยาก ตำซั่วก็อยาก ดูจากสีส้มตำ พะเยละ <laughs> สุดซัดสุดซัดเหรอพะเยละ ไหวไม่ไหวบอกไหว
ไหว
ข่อยบ่ไหวข่อยบอกบ่ไหวด้วยข่อย
ไม่ไหวก็บอกไหว
น้ำจิ้มเลิศมาก ตัวใหญ่อร่อย
นุ่มแบบ หอมเลยอะชอบ
นุ่มแบบหอมเลยคืออะไร
นุ่มด้วยหอมด้วยชอบเลย
หอมอะไร
หอมปลาหมึก
ฮะ พูดดังดีเนาะ นี่เด้ไข่ เจ้าบ่กินบ่ ไข่หมึก น่าเขาลวกใหม่ๆ อ่ะ หอมเตะขึ้นดัง รู้เขาเลยเหรอ ตอนเห็ด
หมดแล้ว ยอมแพ้
อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กกับบ่าวรักก็ได้ปลาหมึกกระดองโตใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ไข่ทุกโตแซ่บแฮง ไข่นึบๆ พ่อค้าเขาบอกว่าถ้าขายแยกไข่น่ะแพงเนาะ
เฉพาะไข่อะแพง
แม่นค่ะพี่น้องค่ะ แต่มื้อนี้เฮาได้มาแบบราคาถูกค่ะ เป็นโตมีไข่นำค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ ถ้าไผมักเมนูนี้ มักคลิปนี้ ตุ๊กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กกับบ่าวรักนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ